มะเคียโต้นะคะ กดน้ำกาแฟ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ทำนมปรุงโดยใช้นมปรุงแต่งรสหวาน ซี พี ค่ะ สี่สิบมิลลิลิตร ผสมกับนมเมจินะคะ สี่สิบมิลลิลิตร เทรวมกันค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน เตรียมน้ำแข็งใส่แก้ว เทนมปรุงลงไปก่อนค่ะ จากนั้นเทกาแฟที่เตรียมไว้ลงไปแบบแยกชั้นค่ะ